น้อมเกล้าอัญชุลี พระพันปีศรีสยาม แซ่ซ้องก้องพระนาม พระคุณแม่นั้นแผ่ไกล ปรีชาก้องสากล ทะเปี่ยมล้นน้ำพระทัย ปกเกื้อเอื้อผองไทย ส่างสิ่งทุกข์สุขสลาน โอกาสสวัสดิ์ผล ดลเฉลิมพระชนวาน สิริล้นมงคลการ สำเร็จแด่พระแม่ไทย ทวยเทพพิทักษ์องค์ มิ่งขวัญทรงเกษมสมัย พระไตรรัตน์ขจัดภัย ราชร้อยใจถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์บริการ รักษาราชการแทน เลขาธิการสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการและบุคลากร สำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม